วันนี้เมื่อเวลา 20 นาฬิการ้อยตำรวจเอกสุขอินทร์ราจันแก้วรองสารวัตรสอบสวนสภ.ย่อยนาข่าพร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีและมูลนิธิส่งเสริมธรรมเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบริเวณ3แยกบ้านหนองบ่อตำบลหมูม่นที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีแดงหมายเลขทะเบียน 1 กไก่ดเด็ก 1993 อุดรธานีอยู่ในสภาพพังยับเยินถูกรถกระบะโตโยต้าสีบอลหมายเลขทะเบียนกไก่จจาน 9591 สิงห์บุรีชนสภาพด้านหน้าพังยุบใกล้กันพบศพของนางสาวนาชนกคำหนูไทยอายุ 22 ปีชาวตำบลเมืองพีอำเภอกุดจับสภาพศพคอหักเสียชีวิตคาที่โดยในที่เกิดเหตุพบร่องรอยการลากไถเป็นทางยาวมากว่า 10 เมตรจากการสอบสวนในเบื้องต้นทราบว่ารถกระบะมาจากทางบ้านหนองแวงจะเข้าไปในตัวเมืองส่วนรถผู้ตายมาจากทางถนนใหญ่เพื่อจะไปบ้านหมู่ม่นเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถกระบะได้เลี้ยวขวาไม่ทันระวังรถที่ตรงมาจึงชนเข้าอย่างแรงจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตดังกล่าวด้านนายสุรศักดิ์โพธาอายุ 25 ปีญาติผู้ตายเล่าว่าผู้ตายนั้นเรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีปี 4 และทำงานพาร์ทไทม์ในร้านเบเกอรี่ในตัวเมืองก่อนเกิดเหตุหลังเลิกงานแล้วจะไปช่วยพี่ชายแฟนขายของที่ตลาดนัดจากนั้นก็ช่วยเก็บของก่อนจึงจะกลับหอพักแต่ก็ไปไม่ถึงมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตก่อนส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง